วันนี้เราเล่นเป็นสายฟาร์มเหมือนเดิม
Victory is for the bold.
ไอ้คนใจร้าย อะไรเนี่ย ใจร้ายอะไร เพื่อนเราไม่ เขาพิมพ์ว่าเราใจร้ายในข้อความอะ ใคร
Let's fight for a better future.
อะไรของมึงเนี่ย บล็อกการสื่อสาร
To victory.
มีคนบล็อกด้วยนะ บล็อกแกไม่อยากฟังเสียงพูด ห้าตีเป็นอะไรวะ อยู่ดีบอกก็ว่าเป็นไอบอกว่าเราใจร้าย
Rally to me.
ไม่รู้ใครเหมือนกัน
An enemy has been defeated.
สวยนำไปแล้วนะ 2-0 คิวอะคิวที่ฆ่าไว้อะตีแรงเอาเรื่องนะเนี่ย ไม่ใช่ตีแรงสิ
Only the righteous will prevail.
ก็ตีแรงนั่นแหละ ตีเร็วเป็นพิเศษ เฮ้ยว่าไงน้อง ว่าไงน้อง ว่าไงน้องสาว
You have defeated an enemy.
สวย ว่าไงลูกพี่
An enemy has been defeated.
มาทำอะไรตรงนี้ลูกพี่ มาสิลูกพี่2 รุม 1อะ ว่าไง
An enemy has been defeated.
ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละ
Victory is for the bold.
เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
มาดิ อย่าหลบดิเราต้องไปกำจัดครีปเลนกลาง
Let's fight for a better future.
แล้วก็ศัตรูเลนกลางด้วยนะทุกคนส่วนใหญ่เนี่ย RoV ไม่ค่อยมีคนด่านะ
To victory.
ไม่ค่อยมีคนเปิดไมค์แต่ว่าถ้าเจอไอ้พวก Free Fire เนี่ย ประจำเลย ถ้าเล่น Free Fire โดนด่าประจำ เพราะว่าเราเล่นแบบว่า
Let's fight for a better future.
An ally has been defeated.
เราเล่นดึงหัวไม่เป็นไง ก็เลยเล่นกะ
An ally has been defeated.
นิดหน่อย
To victory.
ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน ฟาร์มไม่ตังเยอะ
Only the righteous will prevail.
ที่แรงจัง ตอนนี้น่ะดูจากการเงินน่าเราจะชนะนะ เราน่าจะชนะ
To victory.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เลนบนเอาเรื่องนะทุกคน เยอะเหมือนกัน 4 คนได้มั้ง
Only the righteous will prevail.
เอ้า เล่นเป็นไหมเนี่ย เข้ามาในป้อมทำไม
Enemy has been defeated.
เล่นเป็นไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
จะตายแล้ว จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มีหนึ่งตัวนะอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ไง ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ
Ultimate.
Let's fight for a better future.
เราเล่นกับบอทแน่เลย เราเล่นกับไก่แน่เลย มันเข้ามาในป้อมเรา
An ally has been defeated.
Only the righteous will prevail. Dragon Strike!
Onslaught.
มาดิ มาดิ มาดิ
Double kill.
มาดิ มาดิ ไปไหนอ่ะ
An enemy has been defeated.
มาดิครับ
Your team has destroyed a tower.
มีเพื่อนขอบคุณเราด้วยแหละ
Taste my spear!
กูว่ามึงกลับไปบ้านดีกว่า ไปเพิ่มเลือดก็ดี
Dominating. Double kill.
เอ้า เข้าไปในป้อมไอ้
Only the righteous will prevail.
An ally has been defeated.
เหี้ย มึงเข้าไปในป้อมทำไม
Your team has destroyed a tower.
เอ้า เข้าไปในป้อมทำไม เอ้า เฮ้ยกูยีตายเลย
Shut down.
กูจะตายเลย ไอตัวนั้นแม่งไม่ตายเหี้ย
Enemy double kill.
ตอนนี้นะ 13-8 มินน่า อ่านว่ามีน่าหรือเปล่าไม่รู้ มีน่าเล่นเป็นไหม อย่ายอมดิ พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ พิมพ์ข้อความเนี่ย มึงจะยอมอย่างเดียวเลย บ้าเปล่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เล่น ROV เนี่ย ไม่เคย มี การพิมพ์ข้อความที่สามัคคีกัน ปั๊บปึ๊บ
You have defeated an enemy.
2-3 ตีตายอะ มาดิ มาดิ มึงมาดิ มาดิ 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 โอ้ ไม่แน่อย่ามาชู้นะเว้ย ไอ้สลัด เกินไปแล้ว ทุกคนรู้ไหม ไอ้สลัดเนี่ย น่าจะคำ ที่มาจาก ไอ้ นั่นอะ ไอ้สลัดน่าจะมาคำที่มาจาก ไอ้ นั่นอะ กูไม่ถนัดตัวนี้
Your team has destroyed
โอ้แบบคนแบบว่าอ้อมพูดคำหยาบมากเลย แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลเองนะ เดี๋ยวเราแปลให้ ต้นเกมก็จะยอมแพ้แล้วเนี่ย โอ้โหแรงมาก สวยอะ
Onslaught. Ace. Your team has destroyed a tower.
มาดิ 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 โอ้วิ่งอย่างหมา
Team has destroyed a tower.
จบเกมเลยไหมเนี่ย จบเกมดีกว่าเนาะ สู้ไปก็เท่านั้นแหละ เล่นกับคนเล่นไม่เป็น
Victory.
ไม่ต้องแย่ง ว่า จะเล่นตัวไหนหรอก ไม่ต้องแย่งกัน ว่าจะเล่นตัวละครไหน เพราะว่าถึงยังไงเราก็ชนะ ถึงมึงเล่นไม่ถนัด โอเคนะทุกคน เราจะ จบเกมเพียงแค่นี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะ กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจ ขออภัยในความพูดคำหยาบและพูดไม่เพราะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนมากนะ